เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับเกม Wuthering Waves นะครับ วันนี้เราจะมาสุ่มหา Lupa กันนะครับ นี่ตัวนี้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้นะครับนะ เพราะว่าอะไรถึงสุ่มนะเพราะว่าทีมเรานี่มีทั้งแบรนด์แล้วก็มีฉางลี่แล้วนะครับอ่ะจะได้พักชอคลิปเตอร์ จะได้พักงานสักทีโอ้ใหญ่มากเลย Lupa ไม่ใช่นะครับนะ ก็ไม่เสียเวลาไม่มีการันตีนะครับก็จะสุ่มตัวน้องแล้วก็สุ่มอาวุธนะเพราะว่า กาชาเนี่ยเหลือเฟือเลย เริ่มจากเปิดตัวเลยแล้วกัน ไปนะ เฮ้ย เอ้ย เอ้ย เอ้ย5ดาวมาเลยเหรอเฮ้ย หลุดเลทปะเนี่ย
Opening greeting.
ชัดเลย
Foul spirits be gone.
แกอีกแล้ว
All safe and sound.
ไม่อยากเจอหน้าเลย นี่ หลายรอบแล้ว ภาพจำผมแบบชัดเจนมาก
เฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย
เออ จะบ้า ไม่มีแถม เออ
2,000 years later.